ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็อยู่ ในไร่ในนา มารับจ้างขนข้าวครับ ติดตามรถเกี่ยว วันนี้เราก็มีรถเกี่ยวอยู่หนึ่งคันฮะ มาประเดิมข้าวเบา ก็หลายท่านก็อาจจะเกี่ยวแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็ฝนมาบ่อยมากนะครับก็ เราก็นำรถขนมาด้วย อันนี้เต็มที่ก็ประมาณ3อุ้มฮะ3อุ้ม ประมาณ8ตัน แต่ถ้า ทางมันสวยก็เพิ่มหน่อยนิดนึง แต่ถ้าทางคีรีก็ประมาณนี้แหละฮะอันตราย เลียบคลองด้วย ว่า2อุ้มนี้เอาไปเทตากครับ เดี๋ยวอุ้มหลังก็น่าจะเอาไปขาย เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ราคาเนาะราคาที่ ค่าขนส่ง ค่าแบกเอาไปขาย มันก็จะมีเรทราคาที่มันแตกต่างกันนะฮะ ช่วงนี้ข้าวก็ยังไม่สุกเต็มท้องทุ่งนะ ยังประมาณสัก 40% นะฮะยังเป็นข้าวเบาอยู่ ส่วนข้าวหนักก็ เป็นบางพื้นที่นะครับ เราก็มาอาศัยรถร่วม ติดกับรถเกี่ยวข้าวนี่แหละฮะ ราคาที่ผมวิ่งไปที่โรงสี บางพื้นที่ก็ตันละ300นะก็ถือว่าได้ราคาอย่าง300บางพื้นที่ก็250 บาทนะฮะ ถ้าอุ้มไปเทนะฮะตามบ้านเอาไปตาก ก็คิดเป็นตันเอาคิดเป็นอุ้มเป็นอุ้มนะฮะ อย่างอุ้มเนี้ย2 ตัน 5เนี่ยหรือว่า2 ตันกว่าๆก็เรทอยู่ประมาณ200ถึง250 บาท ต่ออุ้มนะฮะ ถ้าไกลหน่อยก็บวกเพิ่มอีกสัก50 บาทนะฮะ แต่ ถ้าพูดถึง รายได้และความคุ้มค่านะฮะมันก็ต้องอยู่ที่รถเกี่ยวด้วยฮะ ถ้ารถเกี่ยว2 คันเนี่ยฮะเกี่ยวแปลงเดียวกันเนี่ย มันก็จะเต็มไวนะฮะแล้วก็ได้ออกไว แต่ถ้าคันเดียวก็ประมาณครั้งละชั่วโมงกว่าฮะเต็มอุ้มแล้วก็มาถ่าย เราก็รอทั้งวันนะฮะประมาณวันหนึ่งประมาณ2 เที่ยว3 เที่ยว อย่างมากนะฮะ อยู่ที่ว่าฝนจะตกไม่ตกด้วยฮะ บวกลบ5น้ำมันก็เหลือประมาณ500ถึง 1,000 บาท เป็นบางวันนะฮะ ถ้าฝนตกก็จบเลย เพราะว่ายังไงก็เกี่ยวไม่ได้อยู่แล้วนะฮะลูกค้าหรือว่าชาวบ้าน ชาวนาก็ไม่เกี่ยวนะเพราะมันชื้น จะเอาไปขายก็ขายไม่ได้ จะเอาไปตากก็ตากไม่ได้อีก ก็ไว้ให้มันอยู่ในทุ่งนานั่นแหละฮะ เดี๋ยวรอให้อากาศมันร้อนมันแห้งก่อนนะค่อยเกี่ยวดีกว่านะฮะ ก็คือไม่ต้องมารอว่าฝนจะหยุดตกตอนไหน ก็ต้องหยุดเกี่ยวนะฮะรอให้มันแห้ง แล้วค่อยมาเกี่ยวต่อ ก็ยกตัวอย่างประมาณนี้ฮะนี่ผม เกี่ยวข้าวสายๆหน่อยประมาณช่วง3 โมงนะฮะ ว่าเมื่อคืนฝนตก มันชื้นข้าวก็เปียกนะ ถ้าเอาไปตากเองก็ ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาไปขายนี่ บางโรงสีก็แทบจะไม่ซื้อเลยนะ เพราะว่าข้าว ของชาวนาพี่น้องนี่ จะส่วนมากก็จะเป็นปนเปื้อนไปด้วยพวก ไอ้ดำๆขี้หมูอะไรพวกเนี้ย นะฮะพวกขี้หมูพวกไอ้เศษ ต้นไม้ที่มันติดไปด้วยฮะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับของปีที่แล้วกับปีนี้ปีนี้รู้สึกว่าข้าวไม่สวยเท่าไหร่นะ ส่วนมากวัชพืชจะเยอะ เพราะว่า น้ำนี่มาช้านะฮะ การเจริญเติบโตงอกงามของข้าวนี่ ไม่ทันวัชพืชนะวัชพืชก็จะเกิดมาก่อนนะน้ำมาทีหลัง มันก็เลยค่อนข้างที่จะรกนะฮะเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะ ส่วนมากก็จะมีพวกนี่แหละปนเปื้อนไปเยอะนะ แต่แถวโรงสีก็จะกดราคาราคาก็ไม่ได้อีก ตอนนี้ก็ บอกว่า12 13ฮะ แต่พอเกี่ยวจริงนะหน้างานจริงประมาณ10 บาทบวกลบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหักโน่นหักนี่ ส่วนมากก็เสียเปรียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าฝนช่วงนี้ก็ตกไม่หยุดเลย เกี่ยวข้าวก็ไม่ได้นะข้าวก็จมน้ำฮะเนี่ย ตอนนี้น้ำก็นองเต็มเลยฮะ ก็ต้องเกี่ยวฮะดีกว่าจมอยู่ในน้ำเพราะว่าน้ำกำลังลงมานะตอนนี้ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ